ภะคะวะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเรนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเรนะนิพพุติยันต
สิาธุ
ตัสมาสีรังวิโส ธะเย
สาธุอามะพันเต ตั้งใจนะลูกนะอย่าคุยกันนะลูกนะฟัง หลวงพ่อนะ
ขอ นอบน้อม แด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ขอถวายความเคารพ ต่อท่านพระครูวิธีธรรมประวัติ และคณะพระสังฆาธิการ และคณะพระธรรมทูต ประจำอำเภอดอนตูม แล้วก็ขอเจริญพรผู้อำนวยการ โรงเรียนราชบำรุงวิทยา แล้วก็คณะครูและคณะนักเรียน ทุกท่านทุกคน วันนี้ก็ถือว่า เป็นวัน มงคลอย่างยิ่ง ที่ได้มีพระอรธรรมทูต มาเผยแผ่หลักธรรมะ สอนให้นักเรียน ได้มีความรู้มีความเข้าใจ ในหลักทางพุทธศาสนา โดยวันนี้ก็จะใช้หัวข้อหลัก ในการบรรยายมีอยู่สามหัวข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่งก็คือศีล ศีลนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุด แล้วก็สอง กตัญญูกตเวที อันนี้ก็สิ่งสำคัญเหมือนกัน และประการที่สามก็คือ ความสามัคคี ทั้งสามอย่างนี้ ถ้าเราได้ ประพฤติปฏิบัติตามหลักที่ได้กล่าวมา เรียกว่าเป็นหัวข้อ โดยสังเขปแล้ว มันจะมีความสุข ความสบายจิตสบายกายสบายใจ ถือว่าเราได้มาฟังพระอาจารย์ บรรยายแต่ละรูปแต่ละรูปเนี่ยก็จะมีวิทยากร เรียกว่าอะไรที่ นำเสนอ ในสิ่งที่ ดีก็จะช่วยให้เราได้มี สิ่งดีๆนั้นได้รับรู้รับทราบ คณะธรรมทูต เรียกว่าเว้นมาสองปีสามปีเนื่องจากว่า สถานการณ์โควิด ไม่สามารถที่เราจะมาเผยแพร่ในหลักพุทธศาสนาได้ก็กลัวจะ มีปัญหาเรื่องการ ด้วยกันเลยไม่สามารถตอนนี้มันก็เบาบางลงเลยก็มีโอกาส ก็ได้มาพบปะ ทั้งโรงเรียนแล้วก็คณะครูก็เหมือนว่ามาเยี่ยมกัน เรียกว่าบ้านเมืองเรานี้ต้องขับเคลื่อนไปด้วย หลักทั้งสามอย่างที่ได้กล่าว ศีลก็คือ การสำรวมกายวาใจ ให้เรียบร้อย เมื่อสักครู่ที่นักเรียนที่ได้รับนี่แหละ ตั้งแต่ศีลห้าข้อ มีบทบัญญัติตั้งแต่ปาณาติปาตาอทินนาทานา กาเม มุสาและก็สุรา สิ่งทั้งสามไอ้สิ่งทั้งห้าศีลห้า เป็นศีลที่ มีคุณธรรมศีลธรรมและจริยธรรม เป็นอย่างมาก ถ้าเราได้รับศีลเนี่ยเนี่ยตอนนี้นักเรียนนั่งความสงบถือว่าเรามีศีล ศีลก็คือการสำรวมกาย กายวาจาจิตใจให้เรียบร้อยคือเราไม่พูดไม่คุยกันในขณะที่พระอาจารย์ หรือว่าจะบรรยายอะไรเราตั้งใจฟัง ตั้งใจฟังให้เกิดปัญญา เกิดปัญญาแล้วให้นำไปใช้ประพฤติปฏิบัติกันนะลูกนะ เออมันจะมีความเข้าใจ และอีกประการหนึ่งความกตัญญู ความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ ต่อบิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ที่สอนเรา เราต้องมีความกตัญญูคือรู้คุณ เมื่อรู้คุณก็มีการตอบแทน พระอาจารย์ก็เชื่อว่านักเรียนเรา เดี๋ยวต่อไปในอนาคตเติบโต มีฐานะดีอะไรดีก็คงจะไม่ลืม สถานที่เราเคยเรียน เป็นการที่ว่าต้องตอบสนองถ้ามีเรียกว่า เรียกอะไรลูก มีคุณสมบัติ เรียกว่าเรามีฐานะที่ดีอะไรที่ดีความมั่นคงเราก็มาช่วยอุปถัมภ์ อย่างพระอาจารย์นี่จะลืมบ้านเกิดเมืองนอนไม่ได้โรงเรียนที่ที่พระอาจารย์เรียนอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี แต่ละปีแต่ละปีก็ไป มอบทุนการศึกษาบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ไปทอดพระป่าบ้าง ปีนั้นก็ได้ล้านกว่าบาท แล้วก็มาอีก เมื่อปีที่แล้วก็ได้ไปร่วมบริจาค กับคณะญาติโยมแล้วก็คณะศิษย์เก่า ก็ได้อีกแปดแสนกว่าบาท นี่เรียกว่าเราไม่ลืม ถิ่นฐานบ้านเกิด สถานที่เราเคยได้เรียนเคยได้อาศัยครูได้ให้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ต่างๆเราสามารถจะลืมลูกถ้าเราลืมแล้วเนี่ยชีวิตเราหมด หมดแล้วไม่มีไม่มีอะไรเหลือ อย่างน้อยต้องมีความกตัญญูรู้คุณให้ได้ แล้วก็ประการที่สามคือความสามัคคี ความสามัคคีจะเห็นได้ว่า กว่านักเรียนจะมานั่งตรงนี้ได้ต้องใช้เวลา ใช้เวลาเพื่ออะไรเพื่อจัดระเบียบเพื่อเกิดความสามัคคี ในหมู่ในคณะ ครูก็เช่นเดียวกัน ถ้ามีความสามัคคีมีความปรองดองสมานฉันท์ให้เกิดความสันติสุขเราก็อยู่อย่างมีความสุข ความสุขนั่นแหละเป็นความที่เรียกว่าเป็นบุญเป็นกุศลของเรา นี่ตอนนี้นักเรียนก็เริ่มฟังแค่บรรยายตรงนี้รู้สึกว่าช่วงเวลาบ่าย มันก็จะมี ถีนมิทธะเข้าครอบงำคือความ ง่วงเหงาหอนอน ชักเริ่มหาว ที่ถือว่าเบื้องต้น เดี๋ยวจะมีพระอาจารย์มาบรรยายเพื่อให้รู้ในเบื้องต้น ตอนนี้ก็คือเปิด เปิดการ อบรมหรือว่าเปิดการเผยแผ่หลักธรรม ธรรมทูตประจำอำเภอดอนตูมก็ขอให้ นักเรียนทุกท่านทุกคน ได้ตั้งจิตตั้งใจฟัง ฟังแล้วก็นำเอาไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความเข้าใจนะลูกนะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้นักเรียน ได้ตั้งจิตตั้งใจครูบาอาจารย์สอนอะไรก็นำไปประพฤติปฏิบัติก็ขอบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายที่ ปกปักรักษาอยู่ในโรงเรียนเนี้ย หลายท่านหลายรุ่นที่ได้ ล่วงกล่าวไปแล้วก็คือ เสียชีวิตไปมากมายไปบ้างดวงจิตวิญญาณเหล่านั้นก็ขอให้ปกป้องคุ้มครอง แล้วก็มีบุญบารมีหลวงพ่อเตพระครูภาวนาสังวรคุณ หลวงปู่แย้มพระครูประยุทธ์นวกา และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลประทานพรให้คณะครูคณะนักเรียน ทุกท่านทุกคนจงมีอายุวรรณะสุขภละ ปฏิทานตลสารสมบัติคิดสิ่งหนึ่งประการใด ให้เป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยคุณธรรม อันมีพระพุทธเจ้านำพระธรรมเช่นหนุนพระสงฆ์เช่นคำจุนทุกท่านทุกคนเทอญ